Lead to flash and riverine flooding, dangerous and treacherous driving conditions, and damaging winds up to 90 kilometres an hour. Going to, they've got a real problem because they've already got this surface flooding, and so they'll be. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เจียวขออนุญาตนําข่าวาวจากประเทศออสเตรเลียมาฝากกันค่ะซึ่งณปัจจุบันนี้ประเทศออสเตรเลียเกิดภา่าฝนตกหนักทําให้มีน้ําท่วมและน้ําท่วมขังในหลายพื้นที่นั่นก็ก่อให้เกิดปัญหาการสูญเสียทรัพย์สินรวมไปถึงบ้านเรือนของประชาชนและสัตว์เลี้ยงต่างๆอย่างมากมาย ในขณะนี้ออสเตรเลียเจอปัญหาน้ำท่วมขังและน้ำหลากในหลายพื้นที่ลักษณะกระแสน้ำมาค่อนข้างเร็วและแรงทำให้ประชาชนไม่สามารถที่จะเตรียมตัวเก็บทรัพย์สินย้ายขึ้นที่สูงทันอีกทั้งฝนก็ไม่มีทีท่าจะหยุดตกซิดนีย์เป็นเมืองต่อไปที่มีการออกมาแจ้งให้เตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมภายใน24ชั่วโมงนี้ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก คนแก่ผู้พิการสัตว์เลี้ยงให้รีบเตรียมย้ายสู่ที่ปลอดภัยด่วนรวมถึงให้สำรองอาหารยารักษาโรคที่จำเป็นแบตเตอรี่โทรศัพท์ชาร์จให้เต็มถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจะสามารถขอความช่วยเหลือได้ทันสังเกตจากสภาพอากาศของซิดนีย์จากวันนี้ถึงพอิหัสบอดีหน้ามีฝนตกหนักทุกวันรวมถึงพายุเข้าหมกระหน่ำอีกด้วย ในขณะที่น้ำท่วมหลากไฟฟ้าถูกตัดขาดสัญญาณโทรศัพท์ญญทญญไม่มีก่อให้เกิดความยากลำบากแก่ประชาชนหลายพันครอบครัวและเป็นที่น่าเศร้าสลดมากเมื่อมีรายงานข่าวพบผู้เสียชีวิตทั้งหมดในรัฐ New South น,นิวเซาเทลขณะนี้สูงถึง4คนแล้วจากเหตุการณ์น้ำท่วมและ รายงานล่าสุดมีออกมาว่าวารังกับบ้าแดมตอนนี้น้ำเริ่มที่จะล้นออกมาจากเขอนบ้างแล้วขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านขอให้อย่ามีการสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้เลยนะคะ Stay safe. Please pray for Australia ค are ่ะทุกคน s y d n e y as we know is on high alert right now uh, And to everyone uh, in that Sydney region we ask you please Uh, to keep an eye on the bomb warnings, uh, to keep an eye on the uh, evacuation uh, warnings uh, if they are issued and which may escalate into evacuation orders issued by the ses, the combat agency in this disaster, it is only going to get worse as this rain continues into the afternoon. Uh, this is what the bomb had to say a short time ago. If you live in Richmond, Windsor or anywhere in the catchment of the Hawkesbury Nepean River, please stay up to date with the latest forecasts and warnings. The heavy rainfall could likely lead to flash and riverine flooding, dangerous and treacherous driving conditions, and damaging winds up to 90 kilometres an hour, particularly on coastal locations.